สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ
เป็นไงมาอยู่นี่
คลิปนี้น้องอาร์มบอก
อ่ะอาวินสวัสดีสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่างควร
เอามาน้ำกันแท้ๆสวัสดี
ครับสวัสดีครับผม
มานำกันหัวตะมาหอด
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
ไปไหน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
เมื่อนี้ผมทั้งสามช่องเลยยืนอยู่ข้างศาลปู่นาคราชครับซึ่งน้อง
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
อาร์มงวดที่แล้วเนาะ
คือพูดง่ายๆปู่ฤาษีนคราช
อ๋อ
พอคือว่าไงเพิ่นมีหนวดมีหยังเป็นฤาษีไหม
อืม
เป็นปู่ฤาษีเลย
แมนบัดที่นี่
แม่น
งวดที่แล้วที่มาขอกับอาวินสองคน
อ่า
คือเลข ซี เอ็ม ซี กับเลขธูปตรงกันเป๊ะ ได้มาเก้าหนึ่งเจ็ด
ถูกต้อง
ซึ่งตอนผมทักท้วงเลขธูปพูดกับอาวินอยู่ว่ากล้องมันดับ
อืม
เอาอาวินเก้าหนึ่งเจ็ดตัวนี่
อืม
กล้องดับปั๊บเลยเนี่ยควร
อืม
คือจังเพิ่นบอกปริศนาว่า กล้องดับเนี่ยเป็นศูนย์เด้อ
เป็นศูนย์อืม บัด
อีหลี
บัดนี้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็มาออกเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
โอ้โห
เก้าศูนย์เจ็ดนะครับท่านผู้ชม
บัดที่นี่ มีคนเม้นมาหรือมีคนไลน์มาบอกอามอยู่เด้
อืม
หนุ่มอาร์มถ้าบอกว่ากล้องดับตั้งแต่หนุ่มอาร์มบอกว่าธูปไอ้เลขธูปเนี่ยเก้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะเก้าศูนย์เจ็ด เป๊ะเลยอาวินเป๊ะเลย
อืม
นี่แหละ
นี่ครับท่านผู้ชม
พอเว้าขึ้นมาถึงขอนี่เราก็
งวดนี้ต้องมาตามเลย อืม
อืม
คิดออกแล้วเนาะครับ
ครับ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แมนแมนนึกออกเลย
แบบ นึกออกเลยว่าปู่เพิ่นจะให้แนวทางตัวเลขแบบนี้
ถูกต้องครับ
อืม
เพียงแค่ว่าเป็นปริศนานิดนึงเฮา เฮาก็คิดอยู่แต่ว่าก็บ่กล้าออกมาเป็นตัวเว้ามาเป็นตัวเลขเนาะ
อ่า
เอา
อ่า
บ่บอกจังไดล่ะเอ้าท่านผู้ชมเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดปาดจนห้องในป้าได้เด้ กล้องดับเอาวินก็เลยบอกเอาเอาวินกล้องคือดับหลายเทียเด้ดับจังสองสามเทียแม่นนะกวน
อืม แมน เออ
คือมันไม่ดับจังเด้จอมืดตึกเลยเด้
อื
บัดนี้
ม
จอมืดเลย
ของเอานี่คือเสียงหายเบิดคลิปเลย
เสียงเอาวินก็หายหายหมดคลิปเลย
หายเบิดคลิปเลย
คือจังแบบว่าเพิ่นสิบ่งบอกว่า มันบอดไหมมันศูนย์เด้อ
อืมมันต้องมีเออ
อืม
ประมาณนี้ไหม
มันต้องมีศูนย์
เออ
อืม
นั่นอีหลีได้เก้าหนึ่งเจ็ดแต่เลขคือมันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อืม
เลขที่เกิดเหมือนบ้านอะไรไปเนาะเขาต้องไปเบิ่งว่ายังยังบ่
อ่า แมนแมน
ถ้ายังแสดงว่าเพิ่นสิให้เขาเบิ่งว่างวดนี้
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมเนาะมาตามต่อนะครับท่านผู้ชมนะคือ เรามาขอโชคขอลาภนะครับที่ศาลปู่ตาศาลปู่ฤาษีนคราช
อ่า
ที่อ่าอำเภอราศีสไลย
ถูกต้อง
นะครับแถวแถวอ่า
เขื่อน
เขื่อนเขื่อนราศีสไลย
แถวเขื่อนราศีนะครับ ท่านผู้ชม
แต่ว่าไงนะควรมาส่องมันนี้เด้อ
อืม
เป็นคล้ายๆของพญานาค
เออมองนี่คล้ายๆกับว่าห้อยพญานาค
อ๋อมันเป็นปล่องลงไปใน
ไตเด่นนะควร
เป็นปอง
มูลตัวนี้
แมนแมน นี่
นี่เด้ หรือมันนี่ได้นะควร
บันนี้บันนี้ทางทางที่ขึ้นไปสันเด่นนะควรขึ้นไปขึ้นไปหอเพิ่น
แมน แมนแมนแมน
เหมือนเป็นโค้งวนขึ้นไปเนี่ยเนาะ
แมนแมนแมน
อืม
เป็นคู่ลงมาสิไหมครับท่านผู้
เออ
อ่า
ชมนี่ไหม
เจ้ามาหันไปว่าเป็นเริ่มเป็นเป็นแปลงมา
อืม เหมือนมันจะเข่าเพิ่นเพิ่นจะขึ้นมาจากตรงนี้แล้วก็โค้งขึ้นไปอยู่หน้าศาลนะ
แมน อืม แมนแมน
อืม
ไปขดอยู่หันไหมครับท่านผู้ชม
แมน ว่าไงขนลุก
อืม
นอวินเอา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 สิท่านผู้ชมครับไป
แม่น
เดี๋ยวเราไปที่ ปู่ฤาษีนคราชเลยไปไปเบิ้งหมอนี่น้ำน้ำก่อนนะไปโอ
ครับ
ครับไปนะครับท่านผู้ชม
เคครับ
ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กราบไหว้ปู่ฤาษีนาคราชเพื่อไปขอโชคขอลาภตามต่อให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอาจัดเต็มไปเลย ขอถูกกันไปเลยนะ
ขอลากัน
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียน สิ่งของกราบไหว้นะครับ ปู่ฤาษีนาคราชเพื่อมาตามต่อขอโชคลาภนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนุ่มอามกำลังสีผ้าเบิงตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งซึ่งเป็นคล้ายๆคล้ายๆอ่าร้อยพญานาคเพิ่นเพิ่นเลื่อยไต่ขึ้นมา
แมนอยู่อวิน คล้ายๆร้อยร้อยพญานาคมึงเนี่ย
ขึ้นไปศาลนะครับท่านผู้ชม
เหมือนคล้ายๆว่าเพิ่นเพิ่นลอยขึ้นมาแล้วก็โค้งขึ้นไปเป็นคู่มา
เออ แมน
แมน
หาศาลนี่ไหม
แมน
อ่า
แมน
นี่ไหมครับท่านผู้ชมนี่ เพราะว่ามันหันจะเป็นมูล
อันนี้อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานเนาะนะกวนเนาะ
แมน
แต่ว่าข้อเท็จจริงบ่ฮู้ว่าสิเป็นเหตุผลกลใดก็ก็บ่บ่แน่ใจเนาะครับท่านผู้ชมนี่เป็นข้อสันนิษฐานของทาง
อืม แต่ว่า
ช่องนะครับ
เฮาก็เว้าแต่แนวดีๆแหละเนาะ
แมนครับแมนครับ
อันไหนที่มันดี
อ่า
ที่เฮ็ด ให้ปู่เพิ่น
อืม
เห็นใจเหลือตนเฮาเฮาก็เว้าไปตามนั่นแหละเนาะ
แมนครับผมไป
ไปท่านผู้ชม
ครับผมครับผม ไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทางขึ้นไปศาล อ่าช่วงน้ำท่วมบ่หันนี่บ่นี่ท่วมเบิดเด้นะกวน
แม่นบ่
แมนไอ้โต๊ะเนี่ยโต๊ะที่ไว้ถ้าบูชาว่างสิ่งของกราบไหว้นี่ล่มเด้
ก่อนผมมา
เออ
ที่นี่บ่อยนะ
พี่มาเอาขึ้นกับอนุบาลอยู่นี่
ของล่ม
แมนเพราะว่า
โอ้ยโชคดีเหรอพี่มาวินเลย
อ่าที่มานี่แสดงว่าบ่ทันมีคนเข้ามาเลยไหมนะกวน เพราะว่าหมองนี้ พี่โต๊ะนี่สิมาล่มอยู่พี่
ปูปูฤาษีนาคราชเพิ่นล่อการมานมอามาว่าจะเป็นพี่มาวิน
อืม
มายกโต๊ะแท่นบูชานี่
ครับ
แมน
สำหรับกราบไหว้ปู่นี่
อืม
ผมคิดว่าเพิ่นต้องให้โชคใหญ่เฮาอย่างแน่นอนเร็วๆนี่แหละบ่ต้องรอโดนเลยเพราะว่าเฮาเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นก็ต้องเหลือโตนเฮาล่ะ
อืม อืม
อ่า
แมน
นะครับท่านผู้ชมกับปู่ฤาษีนาคราชเนาะน้องอามเนาะ
ครับ ครับ
อืม
บัดนี้เคลียร์เคลียร์ตัวนี้เนาะบ่ก็สิบ่ออกคือมันมันไต่ขึ้นบันไดแม่นแม่น
อ๋อใต้ขึ้นบันไดเครียดใต้ขึ้นบันได
แบบคล้ายคล้ายๆเป็นเป็น
อ๋อ
นั่นแหละควร
คือจัง
เหล็กยังอยู่
พญานาคไต่ขึ้นไหม
อาวินเหล็กอยู่แล้วยังดูเลย
อ๋อยังยังเออยังเห็นหาอยู่
อืม
ยังเห็นหายังเห็นหนึ่งหรือเก้าหรือหาแต่ว่าหนึ่งหากับเก้าหาแต่มันนี้ลบออกเลยนี่
นะอาม อืม อ่า อืม
เหมือนกันเป็นศูนย์นะแบบที่นี่
อืม
ที่แรกเห็นมันแปดเด้
อืม
นี่ท่านผู้ชม
นะครับ
ปูฤาษีนาคราชเห็นบ่โอ้ย
อามอยู่อยู่อยู่ข้างล่างอยู่เสาเพิ่นไหม
อ๋อนี่เหรอ
เห็นคล้ายๆตัวเลขบ่น่ากลัวน่ะเป็นแปดศูนย์หรือแปดสองบ่อยู่ข้างล่างเห็นบ่
แมนแปดศูนย์
เนาะ
เป็นยังไง
เห็นบ่ท่านผู้ชม
เลขแปดศูนย์ตัวนี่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 
เออ
เฮ้ย
อุยตาย
เออเหรอเออ
เรื่องอะไร
นั่นอยู่เสาบ่เบิ่งอามแปดศูนย์หรือแปดคันเบิ่งไกลๆคือจังเลขสอง
โอ้ยไหน
นี่เลขแปดศูนย์ครับแปดศูนย์ตัว
เพิ่นอยู่เสาเห็นบ่
อ๋อ
น่ะ
เอ้า
เลขเจ็ดอยู่ข้างหน้าดิ
เออแม่นแม่น
ล่างๆอ่ะ
แม่นน่ะกวนท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่
นะครับเจ็ดแปดศูนย์
อืม
เจ็ดแปดศูนย์นะครับ
นี่ครับ มันตรงตรง
นี่
อ่ามา
อยู่อยู่ตรงเสาด้านล่างนี่ครับเจ็ดแปดศูนย์
แมน
อ๋อนี่บ่
โอ้
เออเจ็ดตัวหนึ่งวันเจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดชัด เจ็ดแปดชัดมากน้องดอกกวนเนาะ
เจ็ดแปดศูนย์
ชัดๆเลย
อืมเอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ที่มาวิ่งยืนอยู่ห่างๆยังชัดน้องอามเลย
เออ
อืม
เนี่ย
ซูมขึ้นหน้ากล้องชัด
ซูมเข้าไปนี่ขึ้นชัดเจนเลยครับนี่ท่านผู้
ชัดเจนเลย
อืม
ชมเลย
อืม
โอ้คนลุกเลยเห็นเห็นตัวคนละคนลุกเลยมาก่อนคนลุกเลยผู้ลุกเป็นขนาด
เจ็ดแปดศูนย์ครับท่านผู้ชม
อำว่าอำว่าพ่อเปิดเนี่ยเอานักวันเพื่อนอยากได้สารไหม
นี่แล้วอ่ะเพราะว่าเพิ่นอยากอยากให้มาบูรณะ
ถ้าบ่อยากได้สารไหมหรือว่ายังได้ขอให้แม่โบบูรณะให้ปูไหม
อ่า
เนาะเอาวินเนาะ
แมน
จัดสถานที่เพิ่นใหม่เนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าบ่มันบ่มีคนบ่มีผู้ใดมาหัวปักหลักซ่าบ่มาสนใจเด่นนะควร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ปกปักรักษา
เออมาหัวหัวซ่ามา
เออ
อ่ามาอุปถากมาซ่อมบำรุงมาดูแลเพิ่น
ได้ได้ยินว่า ปกปักรักษาโอ้ยเนาะ
โอ้ยครับก็ขอ
มาวินมันเบาผิด
ครับขอกราบประทานอภัยขอโทษหลายๆเว้าผิดเว้าถือครับอ้าวเดี๋ยวผมผมก็จะได้เตรียมธูปเทียนนะครับสักก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมนะ
ครับสวัสดีอีกรอบหนึงครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวมาถวายน้ำแดงกัน
ก็ มาที่แล้วเนี่ยก็คือปู่ฤาษีนาคราชเนาะมากราบมาไหว้แต่ว่าเอาตรงเด้อถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภน้ำเพิ่นแน่หรือแกอยากมาบูรณะได้นะควรเนาะพี่เนาะหรือว่าเขาเอาโซลาร์เซลล์บ่
ต้องสั่น ก็ขอปูตรงๆแม่น
นี่โซลาร์เซลล์ดี
โซลาเซลล์นานา
โซลาร์เซลล์บ่
แมน
จะมีแล้วเพราะว่ามันมืดตรงเนี้ย
กับ นี่บางนี้ต้องอยากอยากให้เฮ็ดพื้นปูน
ตรงนี้มืด
หนึ่งซึ่งแสงแดดนี่เขาเด็ดทันทีเนาะ
อืม
แม่น
ท่านผู้ชมครับพูดแล้วก็จัดมาเลยโซลาร์เซลล์แสงไฟ
ปูปูเวลายามแลงนี่ สถานที่บริเวณนี้จะมืด
เฮ้ยดึกได้ยังไงวะ
ที่นี่การเพิ่มแสงสว่างนะนุ่มอาเมย
โอ้ยผู้ใดบริจาคเด้อจะบอก
แมนเพิ่มแสงสว่างชีวิตจะสว่างไสวนะครับบ่มืดมนนะ
แมน
จังเพิ่มให้ปูนี่ถ้ามีโซลาร์เซลล์อาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้
แมนครับผม
บ่แน่นะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
อืม
โซลาร์เซลล์นี่ขอสนับสนุนเลย
แมน
เพราะว่ามันมืดตรงนี้
เห็นดีนะครับ
เอาสินะ
สอง
โซลาร์เซลล์แล้วก็ปรับปรับพื้นที่เพิ่นเนาะลาดปูนจะน้อยเอาวินบ่
นี่จังฐานเพิ่นก็เอียงนะ
อืม
ต้องต้องเฮ็ดฐานใหม่จังหน่อย
บ่คือคือขุดแล้วก็เอียงให้มันตรงๆไหม
เออ
แมน
แล้วก็ทาสีทองเนาะทาสีทอง
แม่นทาสีเพิ่นไหมแม่น
เอาตามสีเพิ่นเลย
อืมสี
เอาตามสีอยู่นี่เพิ่น
ตามสีไอ้
แล้วก็ขอ
สีทองคือเก่า
ขอลาดปูนเพิ่นจังหน่อยนึง
อ่า
แล้วก็โซลาร์เซลล์ติดท่านผู้ชม ใครเห็นด้วยปรบมือเอา เอฟ ซี ปรบมือบ่
คือมีสามคนหนึ่งคือตบมือ
เขาเห็นด้วยดิ
แมน
เขาเห็นด้วย
ปรบมือดิ
เอฟ ซี ทางบ้านเห็นด้วยบ่เนาะครับ
ท่านผู้ชม
แม่น
โซลาร์เซลล์นี่น่าจะมีให้ปูแล้วกัน
ถูกต้องครับ
เนาะ
แม่นครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเร็วๆนี่แล้วกันเนาะ
ครับ
เพราะว่าปูเพิ่น
นคราช
จะได้คิดฮอด เอฟ ซี คิดฮอดทางช่อง
เก้าหนึ่งเกตเนาะเรียกตัวไปเก้าหนึ่งเกตเนาะ
ท่านผู้ชมเอ้ย
ตอนตอนเบาเนี่ยบอกอยู่ในคลิปมันตอนหนึ่งก็จริงดิแต่มันมันจะมีเป็นมาจากที่ที่ตัดพอจริงๆนั่นแหละพักกล้องไหมพักกล้องไว้ให้ให้กล้องมันกลับขึ้นมาไหมกล้องมันมืด มืดไปเลย มืดสนิทเลยกล้องมาท่านผู้ชม มากราบไหว้เออโซลาร์เซลล์ขึ้นนะวัน
แมนแมนแมน
แล้วก็เอาปูนนะเอาวินนะ
แม่นแม่น
ปูน ปูนแล้วก็อีกอย่างอีก สีเนาะ
สีมาท่า
ผมท่านผู้ชม
เป็นสีทองกับสีแดงครับ
คือท่านไหนจะร่วมด้วยจะบริจาคโซลาร์เซลล์แล้วก็สีทองสีแดงที่ผมจะทำเนี่ย
อืม
แล้วก็ปูนเนาะไส้เฮาไส้เฮาหาเอาเนาะ
แม่นใช่พ่อพ่อใดอยู่
ไส้พ่อใดอยู่หาเอา
อืม
ท่านผู้ชมครับใครจะร่วมด้วยบอกมาเลย กับปูฤาษี
ก็สิมีหิน
นาคราช
หินปูน หินกับปูน
หินหินหิน
ครับ หินครับหิน
เออ
ครับ
หินผิดบอกผิดแต่แต่ปกปักรักษาดิ
เอาอยู่นี่เขตราศีเด้เขตเพิ่นสิเว้าสำเนียงสวยๆเด้
อ๋อ
เออ
โอเค
อ่า
อาจจะเพี้ยนไปหน่อยนึง
มามาไปไปอ่า
อ๋อ
อ๋อ
อ่าโต้
แก้กันได้เนาะ
แม่น
จังหน่อย
ครับ อ่าเนาะก็
อ่ะ
เว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ก็ต้องกราบขออภัย
อ่า เอาเด้อ
เอฟ ซี ทางบ้านเด้อครับ เด้ออ่ะมื้อนี้ก็คือตั้งใจมาหาปู่
ครับผม
ฤาษีนาคราชเพื่อมาเป็นแนวทางขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านอ่ะนะครับเอามาตั้งนะโมนำกันก่อนนะครับสามจบ สาธุ
สาธุนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ฤาษีนาคราชมื้อนี้ อ่าช่อง YouTube ทั้งสามช่องมีนุ่มอามคนเดิมมาวิน Channel อัมพล Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาตอมอ่าตามต่อขอโชคลาภ นำ ปู่ฤาษีนาคราชซึ่งงวดที่แล้วลูกหลานก็ได้มาสองช่องอ่ามาถ่ายทำ
ครับ
นำกันสองช่องคือนุ่มอามกับมาวิน ละเลขก็ได้ใกล้เคียงมากเลยเพราะว่าเลขถูกกับเลขเซียมซี่ เป็นเก้าหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งเก้าประมาณนี้แหละปู่ให้แต่ว่าผิดไปแต้มเดียวคือเลขหนึ่งมาเป็นเลขศูนย์เลขออก เก้าศูนย์เจ็ดก็ถือว่าปู่ให้ใกล้เคียงมากคล้ายๆก็ว่าปู่อยากให้หมวดผมนี่มาติดตาม อ่าต่อขอโชคลาภในงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อ ให้ได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆของเลข ถ่ายรางวัลที่หนึ่งนำไปฝากไปตอน เอฟ ซี อยู่ทางบ้านที่กำลังตกระกำลำบากในเรื่องปัญหาเงินทอง ในเรื่องปัญหาการทำมาหากินข้าวยากหมากแพงมื้อนี้ลูกหลานทั้งสามช่องก็ได้ตั้งใจเป็นแน่วแน่แล้วว่า ต้องมาหาปู่มาติดตามขอโชคลาภนำไปให้ปู่ให้ได้อ่านำไปให้ เอฟ ซี ทางบ้านให้ได้ขอได้ให้ปู่นี่โปรดภายลูกหลานให้ได้สามโตตรงๆบ่ต้องลดบ่ต้องอ่าบ่ต้องขึ้นเอาตรงๆนะปู่เด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนั้นเลยเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยว นุ่มอามก็จะได้อธิษฐาน หยิบธูปมาจุด นะครับท่านผู้ชม
หยิบออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเลข งวดที่แล้วเขามาคือบ่เห็นอยู่อยู่ขากกเสาหาม
เข้าไปอาจจะไม่ได้สังเกต
อืมแต่ว่า
เพิ่นสิให้งวดนี้
อืมปานนี้คล้ายๆกับ
อืม
เจ็ด
ว่าเพิ่นบัง
แปดศูนย์
คล้ายๆกับว่าเพิ่นบังตาไว้ว่างวดที่แล้ว
แม่น
อืม
อืม
คือในศาลปู่นาคราชนี่ต่อไปสิมีแต่โชคลาภให้เฮาได้เบิ่งล่ะจากนี้ไปนี่
อืม
เพราะว่าเพิ่นรอคอยการมาของหนุ่มอาร์มพี่มาวินแล้วก็ทางช่องพ้น Channel ว่า
ครับ
สิมีคนเข้ามากราบไหว้เพิ่นบ่ในที่สุดก็ มีคนมากราบไหว้เพิ่นอีหลี ผมคิดว่าจากนี้ไปมีแต่ความดีแน่นอนครับปู่เพิ่นจะต้องให้โชคเฮาอย่าง
อืม
แน่นอนแล้วก็ต่อเนื่องนะผมเชื่อว่าจั่งซั้น
ครับ ครับผมแมนครับครับ
เพราะว่าเพิ่น บ่ซั้นหนุ่มอาร์มกับพี่มาวินสิบ่เห็นศาลนี่เลยนะ
แมนครับ
มาจังไดคือได้มาเห็นศาลนี่
คือ
ไปจังไดมาจังไดก็ว่า
อ่า เคยเห็นครั้งนั้นเนาะนุมามที่น้ำท่วมเคยเห็นครั้งแล้วตะโดนตอนตอนตอน
บ่แม่น เคยเห็นครั้งนั้นเที่ยวมาน้ำท่วมแล้วถ้าโดนแล้ว
เจ้อ
น้ำท่วมพุ่น
บัดที่นี่ซึ่ง
อืม
ซึ่งว่าก็วินวสิมาขอ
อืม
มันมาบ่ได้มันน้ำมันท่วม
หน้าน้ำท่วม
มาบ่ได้
บัดนี้หลังจากน้ำลดก็บ่ได้มาเถียเด้นะกวนตอนเข้าไปก็บ่เห็นเด้
อืม นะครับ
ก็บ่ได้สังเกตตอนตอนเข้าไปขี่รถไปฮอดเคียน
อืม
ไปกับนุ่มอามว่าสิไปเบิ่งเคียน
แม่น
บัดนี้กลับออกมาสะดุดตา
สะดุดตา
นุ่มอามเลย
อืม
สะดุดตานุ่มอามคือคล้ายๆกับว่าโดนจิตโดนใจให้
สะดุดตา คือ เคยสัญญาเพิ่นว่า
อ่า
ลูกหลาน ถ้า ยิงกันเนาะ
อืม
ลูกหลานต้องมากราบปู่ให้ได้
ตอนตอนที่เห็นตอนน้ำท่วมน่ะแม่นบ่
ตอนที่เห็นน้ำท่วม
คือในใจเนี่ยคิดไว้แล้ว
เออ อืม
ว่าน้ำลดนี่จะต้องหาโอกาสมาหาปู่นาคราชให้ได้
แมน
ในที่สุดหนุ่มอาร์มก็มา
มาให้ได้
งวดแรก ปังเกือบปังนะเนาะ
ก็ก็เลขงวดเลขเทียมเทียมเขาจะเทียมซีนปะกับตรงกันกับเลขถูกเลย
โอ้โห
มาเดี๋ยวสิเขย่าอีกให้เบิ้ง
มา มาเบิ่งงวดนี้เซียมซี่กับเลขธูปจะตรงกันบ่ครับท่านผู้ชม
ครับผมท่านผู้ชมนะ
นะครับ
เอาตรงๆปังๆนะคือเก่าเด้อปูเด้อเห็นตรงกันแบบเก่าเด้อปูเด้อแบบบ่ต้องมีปริศนาเอาแบบตรงๆไปโลดเด้อปู
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
หมายแรกครับ
หมายแรกครับท่านผู้ชมได้หมายเลขห้าครับ
อ้าว
หมายเลขห้าครับท่านผู้ชม
หมายเลขห้า
ตะวัน
หมายเลขห้านี่อย่าง
อยู่ไร
ผู้ไล่ปัญหา
อืม
เอาก็เห็นเลขห้า
ก็นั่นแหละ
<coughs> แม่นเลย
เลขห้า
เห็นเลขเห็นเลขอยู่ไรแต่เขามาที่แรกเลย
เอา เอาบอกว่าแล้วอีนี้ปัญหาอีหลีงวดนี่
อืม
หมายเลขห้าครับไม่แรก
อืม
แต่ว่าอยู่ไรเห็นอีหลีเลขห้า
อืม
อืม
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันครับท่านผู้ชม
อืมหมายเลขหมายเลข
เอามาแม่นเลขหนึ่งห้าตี
เขาบอกหนึ่งหากับเก้าหาที่เห็นกับมังหัน
อืม
โอ
เพราะเพราะเพราะ
เออ
้
ตัวตัวตัวนั้นน่ะเป็นเก้าก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้เด้นะกวน
เอาตรงตรงเด้อปูเด้อเอาปังปังให้ตรงเด้อปูเด้อหรือออกมาเป็น
อันนะครับท่านผู้ชม
ที่หมองปูจงไว้หรือเปล่าสาธุ
อืม
เบิ่งเลขธูปไปด้วยว่าจับไปเลขธูปอย่างเดียว
หมายที่สองครับท่านผู้ชม
ฮะ
หมายเลข
หมายเลขหกครับ
หก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
กับเก่าตัวเดียวกัน เข้าหาหรือ
แมนแมนแมน
หา
อ
เออื
ม
เป็นเก้าก็ได้ด้วยกัน
แม่นบ่นะกวนมา
ตรงกันเป๊ะเลยเลยจุไร
เป๊ะเลยท่านผู้ชม
หมายเลขหกครับห้าเก้า
เพราะว่าเราเห็นเป็นเก้าห้าหรือหนึ่งห้าใช่ไหม
อืม
แมน
ตัวนี้หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม
แมน
เอาละท่านผู้ชมเอา
ได้มาแล้วห้าเก้าครับท่านผู้ชมมาลุ้นไม้สุดท้ายกัน
เออ
นะครับ ไม้ที่สามได้หมายเลขสามครับท่านผู้ชม
ห้าเก้าทะเบียนรถนะควร
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
เป๊ะเลย
ห้าเก้าสาม
สามห้าเก้า
พ่อแมนสิมากวันนี้สักที
นั่นแหละคือปัญหานี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย
อ่ะ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ห้าเก้าสามครับเซียมซี่อยู่ศาล
ห้าเก้าสามเลขเซียมซีครับผมท่านผู้ชม
ครับปูนาคราชเนาะ
แมนปู่ฤาษีนคราช
อืม
งวดของวันที่สิบหกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
แมน
ห้าเก้าสาม
ครับผม
ห้าเก้าสามครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะโอเค
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปอีกเนาะครับท่านผู้ชม
แมนแมน ก็ตัวมันขังเองทุกคน
อืม
อืม
วงงานสุดยอดเอาเอางี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม คือไหนๆตรงนี้มันเป็นเป็นเป็นที่โล่งแจ้งนะ
อืม
คือโซลาร์เซลล์ที่เข้าถึงอยู่แล้วชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าแสงรับเต็มๆ
แม่น อ่า ถูกต้อง
แม่น
เพราะว่ามันไม่มีป่าปกคลุมไง
อืม
ถ้าจะเป็นเป็นเป็นศาลป่าเออในศาลศาลปู่ที่มีในป่าเนี่ย
อืม
มันไม่ค่อยได้ เออพอแสงมันเข้ามาถึง
อันนี้แสงเต็มๆเลย
ค่าต้น
อันนี้แสงเข้าเต็ม
อ่า
คือพูดง่ายๆต้องการโซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์แล้วก็ปูน
ปรับพื้นที่เนาะ
แล้วก็หินไหมหิน
แม่นต้องใช้
อืมเพราะว่าศาลเพิ่นเอียง
ปูนแล้วก็หิน แล้วก็สี
ต้องใส่หินนำอืม
สีนะครับสีก็คือต้องการสีเหลืองสีเหลืองทองเนาะ
ครับ อ่า
สีแดงเอาตามเอาตามศาลปู่ณจุดตรงนี้เลยแล้วเรา
สีทอง
อ่า
มาตกแต่งดี เนาะเอาวินเนาะแล้วก็สีเงินเนาะนี่ที่ทางเขาทานเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง อ่าคือคือเขาปรับศาลให้
เดี๋ยวมาจัดให้เพื่อนเลยเอา
ที่ที่ตอนนี้มันเอียงเอียงกับเทเลหลังจากน้ำท่วมคือดินดินอาจจะสุด
เอาพื้นที่ เอาดิเข้ามาปรับกันเองวะมาเห็ดเองเลยไง
ได้ได้
กระเป๋าไส้เนาะไส้มันเห็ดน้ำ
อ่าอ่า
นั่นนะกวน
นะครับท่านผู้ชม
แม่น
หรือนักวนไม่ซอยอะไร
อืม
เนาะ
แม่นจังจังคอยนัดกันมา
แต่เจ้านั่นนะ
คอยเบิ่งกัน
อ่าอ่า
เออ
จังนัดกันมา
เอออำพ้นเพิ่นกับมาอย่างในช่วงนี้เพราะว่า
อืม
เพราะ
พายุพายุไกล
อยู่ไกลไหมครับท่าน
อายุไกลครับ
เออพายุไกล
ผู้ชมนักเที่ยรับปากกับย่านเสียคำเว้าเนาะเพราะ
แมนครับผม
อืม
ว่าห่างกันตั้งร้อยยี่สิบโล
แมน
ครับ
อ่ะ
นะครับ
ไปเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวไปดู เลขทูบไปดูโตไปซ่องโตเพิ่นกันนะแต่ว่าเห็น
อยู่ไรอยู่ไร
เขียนแจกันว่าเลขสี่ป่ะ
เอาเลขสี่ตัวใหญ่เอาสี่หนึ่งตัวน่ะ
อืม
อาวินสี่ตัวไงเลยเพราะว่า
โอ้แนมไปบางใดมิตรเลข
ถ้าได้มันเห็นเห็นเห็นสี่ครับเลย
แต่เอาอยู่ตะไลครับ
เนี่ยเนี่ย
อืม
แม่นเอาที่ได้กับพ่อแต่ว่าเห็นเป็นเลขสี่ซื้อ
อืม เนาะ
เออตอนนี้เห็นเห็นเห็น
แต่ว่าเห็นเลขสี่ไง
แม่น
เป็นเลขสี่
เอาอยู่แต่ไรไปเบิ้งไปเบิ้งไล่เพิ่นดีกว่าป่ะ
อืม
ไป
ท่านผู้ชมไปโอเคครับผมตามนะครับ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับตอนนี้ช่องของพ่นเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่นะครับ
นะครับเลขทูบน่าจะใหม่หมดแล้วครับท่านผู้ชม
เอ้า แปดหนึ่งศูนย์นะคุณ
แปดหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชมแปดหนึ่งศูนย์
เอ้า มันตรงกับล่างข้างล่างนี่นะคุณ
แปดหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชม
อื
เดี๋ยวเห็นแปดศูนย์ที่ว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันไหม
ม แมนแมนแมน
อยู่ใต้เสาไหม
แมน
นี่ครับท่านผู้ชมแปดหนึ่งศูนย์
มันว่าวิน
แปดหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเห็นเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันไหม
อย่าลืมว่าหนึ่งกับเจ็ดเป็นพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชมแปดหนึ่งศูนย์
อืม
แปดหนึ่งศูนย์ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเห็นแต่ล่างทั้งเสาไหม
แม่นเดี๋ยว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 ไปเบิ่งเสาครับท่านผู้ชมนี่
เบิ่งเสาเบิ่งเสา
นะครับ
มันคล้ายๆกันครับนี่เลขเลขอยู่เสาที่เห็นช่วงแรกๆอ่า
เดี๋ยวเห็นกับมันเลยบ้างหันไหมเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ไหม
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
แมน
เอามันก็ตรงเป๊ะตรงกันอ่ะ
แมนตรงกันเลยกันเลขอยุเสา
อืม
เลขอยู่เสานี่เจ็ดแปดศูนย์เนาะนะควรเนาะ
แมน
แต่ว่าเจ็ดกับหนึ่งนี่พี่น้องกัน เพราะว่าเพิ่นเป็น
เจ็ดแปดศูนย์ นี่อยุเสานี่ครับท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ อืม เอาตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ท่านผู้ชม
อ่าทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่าที่เห็นนะครับท่านผู้ชม
ทูบได้มาหมายเลข
นะครับเจ็ดแปดศูนย์นี่เลยครับท่านผู้ชมตรงกับเลขถูกเลย
แปดหนึ่งศูนย์ครับผมท่านผู้ชม
เจ็ดแปดศูนย์
ครับเดี๋ยวไปรู้
อันนี้ในแปดหนึ่งศูนย์นะครับเลขถูก
หนึ่งศูนย์นะครับ
ดูที่ไหล่นะครับท่านผู้ชม
เอ้ามันตรงกันกับเลขเสาตัว
แม่น
เลขเสาไหม
ตรงกันเลย
เลขเสาที่เห็นอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
แม่น
อ๋อ
นะครับแปดหนึ่งศูนย์นะครับท่าน
นี่ครับ
อืม
ยูไลนี่อ่าเป็นเป็นเก้า
ผู้ชม
แปดห้าป่ะครับหรือว่าหก
อืม
แปดห้าหรือหนึ่งแปดห้านะครับ
แปดหนึ่งศูนย์
ท่านผู้ชมจริงๆ
ท่านผู้ชม
นะครับ
นะท่านผู้ชม
ยูไล
ที่เห็นกันตั้งแต่ข้างล่างตรงนั้นนะท่านผู้ชม
องค์
เนาะ
อ่าฤาษีนาคราชนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปส่องตรง
อ่ะตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ตรงปู่ดีกว่าเพราะว่า
อ่ะ ก็ซองให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นแล้วนะครับ
เลขเลขตรงกลางมันลางๆนิดนึง นะครับเพราะว่า
นะครับ
ผมมาจุดตรงนี้คือ คือฝนเนาะอวินเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งตรงไหลปู
อาจพอพอดินมันซุ่มๆไหม
แมนคล้ายๆก็มีมีรอยฝนตกเหรออ่ะ
ที่รอยปูนี่ได้เป็นหนึ่ง
มันมีรอยฝนตกคุณผู้ชม
อืม
หา
แต่ว่าก็ยังอบเป่ายังฮ้อนอยู่ครับท่านผู้ชม
หนึ่งหาครับท่านผู้ชมหนึ่ง
ยังฮ้อนอยู่ นี่ครับตะเวนนี่แดดก็ยังฮ้อน
ครับท่านผู้ชมได้เป็นหนึ่งหา อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม อ่ามาสุดท้ายคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ กราบลาปู่ฤาษีนาคราชไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
ดีเลย
มาเบิ้งเลยนี่ ผมก็ต้องเบิ้งหลายกัน ขึ้นมันดูกันเพิ่น คือเลย
นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้กราบลาปู่ฤาษีนาคราชไปแล้วนะครับท่านผู้ชม กาศิลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชม สุขภาพแข็งแรงนะครับ รวยๆปังๆรับโชคก่อนใหญ่กันสุผู้สุคนของงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปน้ำกันสุผู้สุคนเด้อครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับท่านผู้ชม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา เอฟ ซี สุผู้สุคน และ ให้ร่ำรวยกัน ตลอดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สุงวดสุงวดเด้อท่านผู้ชมเลยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับ ช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมอัมพล Channel พ่อทองแหล่คนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ